สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่าน ร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้า วันนี้มาแนะนำสินค้าครอบไตรบัวค่ะ วันนี้แยกประเภทให้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้จะถ่ายเฉพาะส่วนของครอบไตรบัวฉัตรบงกชค่ะ ในส่วนของรายละเอียดสินค้าเรื่องราคาสามารถดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ เข้าที่เว็บไซต์ตามนี้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ ครอบไตรบัวฉัตรบงกชของที่ร้านมีหลายสีให้ลูกค้าเลือกนะคะ วันนี้จะถ่ายซูมใกล้ๆเพื่อให้ลูกค้าได้ดูดีเทลประกอบการตัดสินใจนะคะ เมื่อลูกค้าดูรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อทักสอบถามเพิ่มเติมกันที่ ไลน์ ได้นะคะ ไลน์ แอดร้านตามนี้นะคะ เอ แอด นะคะ แอดสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้าค่ะสีทองเป็นสีที่ขายดีที่สุดนะคะ แต่กรณีที่ลูกค้าซื้อคู่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไปเงินกับทอง ควรสั่งล่วงหน้านะคะ ส่วนใหญ่ที่ร้านจะสต็อกแต่สีทองเป็นหลักค่ะ รายละเอียดงานก็ตามคลิปนี้เลยนะคะ ข้างล่างเป็นร้อยดอกรักค่ะ อุบะก็เป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ห้อยชายแบบนี้ สีของดอกบัวกับสีของอุบะก็จะเป็นสีเดียวกันนะคะ ตกแต่งประดับด้วยดอกเดซี่ค่ะใบบัวสีทองก็จะเข้ากับดอกบัวทองค่ะ ส่วนรุ่นพวกบัวสีสันนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยใบบัวสีเขียวค่ะ ดีเทลงานข้างล่างก็จะเหมือนกันเลยนะคะ พวกงานดอกบัวสีสันก็จะมีสีตามประจำวันเกิดนาคนะคะ ตัวอย่างให้ดูบางส่วนนะคะ อันนี้สีส้มค่ะ ประจำวันพฤหัสค่ะ สามารถจัดชุดบวชได้ตามสีวันเกิดลูกค้าด้วยนะคะตัวอย่างสีม่วงค่ะ สำหรับวันเสาร์ค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างสีฟ้าค่ะ วันศุกร์ ลูกค้าหลายคนก็เลือกครอบไตรบัวฉัตรบงกชรุ่นนี้นะคะ เป็นครอบไตรหลัก แต่บางคนก็เลือกเป็นครอบไตรรองวางข้างๆสองอัน เพื่อประดับเพิ่มเติมในกองกฐินกองบวชค่ะ มาดูตัวอย่างกองบวชสีทองกันนะคะ อันนี้จัดให้ลูกค้าค่ะส่งไปที่ต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าก็เลือกสินค้าเครื่องบวชต่างๆค่ะ แล้วก็เลือกครอบไตรหลักเป็นรุ่นบัวฉัตรบงกชสีทองนะคะ แล้วก็มีต้นเทียนกรวยตามนี้เลยนะคะ ต่อไปตัวอย่างลูกค้าท่านนี้นะคะ มีเจ้าภาพสามคนค่ะ ก็เลือกสามสีเลยค่ะ สีเงิน สีทอง แล้วก็สีชมพูนะคะ เป็นเจ้าภาพร่วมกันสำหรับกองกฐินค่ะก็สวยงามทุกสีเลยนะคะ สั่งล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตัวอย่างรีวิวจากลูกค้าค่ะ ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ และขออนุโมทนาบุญกับกองบวชกองกฐินของลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าครอบไตรสวยๆ มีหลายแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ รวมไปถึงเครื่องกฐิน เครื่องบวชพระใหม่ งานปักชื่อตาลปัตร ย่าม สัปทนหมอนอิง ก็สามารถทักสอบถามกันได้นะคะ ร้านสะพานบุญรามอินทรา เปิดจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ สินค้าครอบไตรสามารถส่งพัสดุไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ได้นะคะ หรือว่าจะให้ส่ง Lalamove ก็ได้นะคะ ลองเข้าไปดูที่หน้าเว็บนะคะ มีบัวหลายแบบให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ไม่ใช่แค่บัวฉัตรบงกชอย่างเดียวนะคะ ยังมีพวกบัวศิลปชีพ บัวสัตตบงกช บัวผ้าต่างๆค่ะ มีหลายสีหลายแบบเลยนะคะ ถ้ายังไงก็สั่งกันล่วงหน้านิดนึงนะคะ มาพร้อมๆกันเดี๋ยวช่างทำไม่ทันค่ะ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะถ่ายบัวศิลปชีพ แล้วก็บัวสัตตบงกชแยกประเภทให้ลูกค้าได้เลือกรับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ